อ่าแต่ว่านั้นได้แล้วกดปุ่ม back ได้แล้ว ต่อไปต้องเลื่อนไปทางซ้าย อ่า ถูกต้อง อันนี้คือผลของจากของคำสั่งเนาะ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอเบื้องต้นนะครับสำหรับการสาธิตการใช้คำสั่ง ADB ผ่าน Python เพื่อกดปุ่มบนหน้าจอมือถือ สกรีนที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอมือถือจริงๆ ที่ผมใช้คำสั่ง Python ที่มาจากฟังก์ชันนี้นะครับคือในในฟังก์ชันนี้ผมได้ เขียนโค้ดบางบางบางอย่างเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแหละ เพื่อที่จะไม่ให้การสาธิตมันยืดเยื้อเกินไป โดยจะเน้นไปที่คำสั่งที่เราจะ แสดงณวันนี้นะครับ วันนี้คำสั่งที่จะสาธิตให้ดูก็จะมี หนึ่ง กดปุ่มบน สกรีน นะครับของมือถือ สอง ในส่วนของกดปุ่ม back back คือย้อนกลับนี่แหละ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มแบบนี้อ่า สาม คือกดปุ่มสไลด์แบบนี้นะ คือเป็นเป็นคำสั่งพื้นฐาน ที่จะแสดงให้ดูว่า ADB สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะต่อยอดไปไปคลิปต่อๆไปเนาะ คำสั่งแรกคือคำสั่งกดปุ่มนะครับ โดยผมจะกดที่พิกัด x สองร้อย y สองร้อยห้าสิบ ซึ่งโดยปกติแล้ว คำสั่งนี้นะครับ พิกัดนั้นน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ ถ้าผมกดถูกต้องพิกัดถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นคือหน้าจอมือถือต้องแสดงแบบนี้ นะครับ และผมจะใช้คำสั่งย้อนกลับนะครับ เพื่อที่จะกลับไปที่หน้าจอสกรีนเหมือนเดิม แบบนี้ จากนั้นผมก็จะสั่งให้ใช้คำสั่ง ADB เนี่ย เลื่อนแท็บอ่าเขาเรียกสไลด์หน้าจอนะครับ ไปทางซ้าย แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง ADB ในผ่าน ตัว โอ เอส นะครับ System ผมใช้รูปแบบคำสั่ง ADB นะครับ S แล้วก็ ผมเรียกตัวแปร ยู ดี ไอ ดี ยู ดี ไอ ดี ยู ดี ไอ ดี คือตัวแปรนะครับ ที่ผมสร้างเอาไว้สำหรับเก็บ ไอ ดี ของมือถือนะครับ ส่วนวิธีการเก็บ ไอ ดี ของมือถือเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะ Shell input นะครับ tap ผมใช้พิกัด สองร้อย และ สองร้อยห้าสิบ นะครับ จากนั้นผมก็จะสั่ง print สักนิดนึงเพื่อให้เรารู้ว่า คำสั่งเราทำงานแล้ว อ่า โอเค จากนั้นผมจะ time sleep เพื่อให้คำสั่ง คือเวลาเรากดคำสั่งเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องต้องเจอก็คือ event ในการ action สมมติเรากดปุ่มปุ๊บ จังหวะที่หน้าจอกำลังเปลี่ยนเนี่ย จะต้องใช้เวลาประมาณ ศูนย์จุดห้า อะไร แล้วแต่ความเร็วของเครื่องมือถือคุณนะ ผมจะรอประมาณ สาม วิแล้วกันนะ หลังจากนั้น ผมจะสั่งให้มือถือ อ่า ขออภัยครับ ย้อนกลับนะครับ กดปุ่มย้อนกลับนั่นแหละนะ adb slash s s แล้วก็ U D I D ของมือถือนะครับ shell input อ่า ใช้ให้กด key event นะครับ สี่ key event สี่ ก็คือกดปุ่มย้อนกลับบนหน้าจอมือถือนั่นแหละนะ ก็แต่ละตัวผมจะหน่วงเวลาประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับ ผมจะกดย้อนกลับ สาม รอบ รอบที่ สาม ผมจะให้หน่วงประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า วิ กดปุ่มย้อนกลับ สาม ครั้งนะครับ โดยถ้าสังเกตมือเรา นะครับ เราจะใช้นิ้วเรากดปุ่ม สาม สามรอบ สาม ครั้งนั่นแหละนะ หลังจากนั้นผมก็จะสั่งให้ มือถือนะครับ สไลด์ไปทางซ้าย ADB โดยคำคำสั่งที่เราจะใช้คือคำสั่ง sweep นะครับ เริ่มต้นที่ x หนึ่ง y หนึ่ง นะครับ x หนึ่ง ก็คือพิกัดที่ ห้า ถ้าเปรียบเทียบหน้าจอมือถือนะครับ อ่าผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน อืม สมมุติ x หนึ่ง y หนึ่ง เนาะ ผมเปรียบเทียบให้แบบให้เห็นภาพเนาะว่า ห้าร้อยห้าสิบ พิกัดอาจจะอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้ นะครับ y หนึ่ง นะครับ อ่าขออภัย พิกัดอาจจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ นะครับ แถวๆนี้ ส่วน y อ่าพิกัดต่อไปนะครับ คือ สามร้อย นะ พิกัดต่อไป ถ้ามองให้มุม ตอนแรกเราใส่เป็น x ไปแล้วใช่ไหม พิกัด อันนี้คือสมมุติเฉยๆนะ พิกัดอาจจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เราใส่พิกัด y ไป y เมื่อกี้ สามร้อย ก็เลื่อนลงมาประมาณ สามร้อย นิ้ว จำลองเราจะมาอยู่ประมาณนี้ อ่า โดยนึกภาพนะ ประมาณนี้ อันนี้สมมุตินะครับ เพื่อให้เพื่อให้มองเห็นภาพกันนั่นแหละ ต่อมา x สอง y สอง ผมใส่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ y สอง สามร้อย เหมือนเดิม คราวนี้ในส่วนของพิกัดเนี่ย ที่มันอยู่ตรงนี้เดิมที ห้าร้อยห้าสิบ สามร้อย ใช่ไหม เป็น x สอง y สอง x ที่สอง y สอง คือพิกัดจากจุดเดิมเนี่ยจะเลื่อนมาทางนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาเป็นพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งอาจจะอยู่ประมาณนี้ ส่วน y สอง พิกัดยัง สามร้อย เหมือนเดิม ก็จะอยู่แถวเหมือนลักษณะอาการการเราเลื่อนนิ้วไปทางซ้าย แบบตรงแนวตรงนั่นแหละ ซึ่งจะมีผลทำให้หน้าจอเนี่ยขยับมาทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือความหมายของ x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง ทีนี้การขยับเนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่ว่าจะให้ขยับภายในระยะเวลากี่ millisec หรือกี่วินาทีอะไรเงี้ย ผมใส่ไป สามร้อย คือ สามร้อย millisec millisec คือ millisecond นั่นแหละ แต่ถ้าคุณใส่ไป สามพัน มันก็จะเป็น สาม วิ ซึ่งการขยับเนี่ยมันจะเป็นไปได้แบบมันช้า บางทีมือถืออาจจะตีความไปแล้วว่าคุณกำลังกดค้างไว้นะครับ อันนี้ต้องระวังนะ การใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมขอแบบนี้แล้วกัน คลิกสมองไปเร็วกว่านิ้วมือครับ โอเค เพื่อเราจะได้รู้เนาะโอเค เราไปทดสอบกันครับนะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากเนาะ แต่ต้องค่อยๆไปทีละสเต็ปนะครับคำสั่งจะมีอยู่ประมาณนี้นะ เห็นกันอยู่เนาะทวนคำสั่ง เดี๋ยวให้ทวนไปทดสอบก่อน เผื่อ เผื่อจะไม่ได้ผลตอนนี้ตัวฟังก์ชันไอ้ไฟล์ py ตรงนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ เพราะว่าผมใส่ตัวสแคปก็เลยดึงหน้าจอมาแสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วย อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง อันนี้เป็นคลิปยาวได้นะครับอ่ามาแล้ว อันนี้คือหน้าจอมือถือจริงๆนะครับ อ่ากดได้เรียบร้อย โปรแกรมต้องกด อ่า เหมือน Key Event จะไม่ทำงานครับ แต่ว่าคำสั่งสไลด์ทำงานอยู่นะ สังเกตไหม อ่าคำสั่งสไลด์ทำงานอยู่ โอเค เดี๋ยวผมขอกดหยุดก่อน ผมพิมพ์อะไรผิดไป Key อ่า นี่ไง โอเค ADB อ่า กดใหม่ทีนึงครับ ทดสอบใหม่ที ผมเขียนคำสั่งตอนนี้ผมเขียนใน วี เอส Code นะครับ เพราะว่า อ่า มันไม่ได้มีอะไรที่พิเศษอะไรก็อะไรพิเศษอะไรหรอก แต่ว่ากรณีถ้าเราเขียนคำสั่งหรือเขียนโค้ดที่โปรเจกต์ไม่ใหญ่เนี่ย จะใช้ Editor ตัวไหนก็ได้ แต่ในกรณีของผมเนี่ย โปรเจกต์ของผมมัน มันค่อนข้างจะมีความใหญ่มากๆเลย ผมเคยใช้ PyCharm แล้วพอพอเจอโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ย เอ่อ จะบอกว่าเครื่องผมไม่ ไม่ ไม่ไหวก็ ก็บอกว่าได้ เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กเนาะ มันขนาดโปรเจกต์มันใหญ่ ทำให้การประมวลผลของ PyCharm มันช้า อ่า แต่ว่านั้นได้แล้วฮะ กดปุ่ม back ได้แล้ว ต่อไปต้องเลื่อนไปทางซ้าย อ่า ถูกต้อง อันนี้คือผลของจากของคำสั่งเนาะ ก็ต่อกันนิดนึง คือ PyCharm มันช้า มันหน่วง เพราะว่า PyCharm เขามีการประมวลผลเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ ในการจัดรูปแบบตรวจสอบโค้ดว่าถูกหรือผิดอะไรเงี้ย มันมีในส่วนของกฎเงื่อนไขของเขาเยอะ ผมก็เลยสลับมาใช้ วี เอส Code แต่ว่าการตั้งค่า วี เอส Code อาจจะซับซ้อนกว่า PyCharm นิดหนึ่ง เพราะว่า PyCharm เนี่ย ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาทำมาเพื่อในส่วนของ Python นะนะ โดยเป็นหลัก แต่ว่าเขาก็เขียนภาษาอื่นได้เหมือนกันแหละ แต่ถ้าเป็น Python เนี่ยมัน มัน มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันสะดวกกว่า ส่วน วี เอส Code เนี่ยคือ เมื่อผมเอาโปรเจกต์เดียวกันที่ใหญ่ๆนะ โครงสร้างใหญ่ๆ มาไว้ใน วี เอส Code เนี่ย มันทำงานเร็วกว่า ผมก็เลยมาเขียนใน วี เอส Code เป็นหลัก ตอนนี้ผมก็เขียนใน วี เอส Code ให้คุณดูเนาะ ก็มาสาธิตเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตามด้วยเนาะ ฝากกดติดตามด้วยการกดแชร์ด้วย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการควบคุมเปิดแอปโพสต์ข้อความบนลงบนแอปอะไรเงี้ย อาจจะเป็น Facebook หรือ TikTok อะไรแล้วแต่ เพื่อให้คุณนำไปต่อยอดได้นะ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็คลิปยาวแบบนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ